ปล่อยเช่าไวมากแล้วก็ทำราคาได้ด้วย ตอนแรกปล่อยเช่าเริ่มต้นที่ เก้าพันห้าร้อย ตอนนี้ หมื่นสี่พัน ทุกคน ไปครับมาพามาดูห้องนักทุน นี่คือห้องของนักทุนนะครับที่ชื่อว่าคุณแนทนะฮะห้องนี้เนี่ยตกแต่งนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับตกแต่งเรียบร้อยแล้วแล้วก็ปล่อยเช่าไปเรียบร้อยแล้วนะผู้เช่ากำลังจะเข้าแล้วก็หลังตกแต่งประมาณเจ็ดวันแล้วก็ปล่อยเช่าได้แล้วเข้ามาดูพาไปดูครับตรงนี้จะเป็นโซนของห้องครัวนะฮะจริงๆแล้วที่นี่เนี่ยห้องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีแค่โซนนี้ให้ที่เหลือเป็นผลงานตกแต่งของทีมงานทั้งหมดก็จะมีทีมงานในการตกแต่งห้องสวยๆแบบนี้แหละให้ตรงนี้จะเป็นโซนห้องครัวนะจ๊ะก็จะมีโซนการทำครัวแบบนี้นะฮะก็มีตัวตัวดูดอากาศด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยทีมงานก็เป็นคนใส่ให้นะฮะแล้วก็ตรงโซนนี้เห็นไหมว่าถ้าเกิดว่าผู้เช่าเข้ามาดูห้องอ่ะแล้วห้องสวยอย่างเงี้ยคือมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะไม่เช่าอ่ะเอออันนี้ก็คือจัดโซนเรียบร้อยนะคะทานข้าวลงนะฮะต่อไปก็จะเป็นโซนของห้องห้องนั่งดูทีวีนี่เองนะจ๊ะก็จะมีโซฟานะครับนี่ก็มีรูปสวยๆให้เป็นแนวมินิมอลอย่างนี้นะก็จัดตกแต่งโซนตามใจของเจ้าของห้องว่าเขาอยากได้โซนสีอะไรอย่างผ้าม่านอย่างเงี้ยเราก็จะเลือกให้ match กับในโทนสีของที่นักลงทุนอยากได้นะคะที่นี่ก็จะมีทั้งหมดสามสิบเจ็ดชั้นด้วยกันเราอยู่ที่ชั้นสามสิบเจ็ดนะจ๊ะเห็นวิวไหมตรงนี้จะเป็นเส้นมอเตอร์เวย์ไปชลบุรีใกล้มอเตอร์เวย์ด้วยนะฮะแล้วก็ข้างล่างเป็นสถานีแอร์พอร์ตลิงก์อยู่ข้างล่างเลยตรงนี้ติดกับโครงการอ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องห้องนอนโอเคนี่ก็จะเป็นห้องนอนน่ารักมากจริงๆแล้วตรงนี้เป็นห้องเปล่านะครับก็ทีมงานเนี่ยเป็นคนดูแลทั้งหมดเลยนะก็มาตกแต่งนี้ใส่หมอนอย่างนี้นะครับใส่หมอนใส่เตียงใส่ทุกอย่างครบนะก็เหมือนโรงแรมเลยสวยๆนะมินิมอลตรงนี้ก็จะเป็นโซนของตู้เสื้อผ้านะครับก็จะใหญ่มากแต่จะให้ดูมันใหญ่จริงๆนี่ก็จะมีเป็นสามตู้ด้วยกันนะครับแล้วก็มีโต๊ะกระจกตู้กระจกนะครับแล้วก็จะเห็นวิวนอนไปเดินก็จะเห็นวิวเมืองอย่างนี้นะจ๊ะนี่ก็เป็นการดูแลทั้งหมดของทางทีมงานนะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่ในเรื่องของนี่แหละก็คือตกแต่งแล้วก็ปล่อยเช่าให้นะครับที่นี่ก็ปล่อยเช่าเรียบร้อยแล้วปล่อยเช่าไวมากแล้วก็ทำราคาได้ด้วยตอนแรกปล่อยเช่าเริ่มต้นที่ เก้าพันห้าร้อย ตอนนี้ หมื่นสี่พัน ทุกคนเป็นพนักงานประจำสามารถใช้เครดิตคือซิมเงินเดือนของตัวเองเนี่ยโดยไม่ต้องใช้เงินและมีอสังหาปล่อยเช่าสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็ทำเงินเพิ่มต่อเดือนเดือนละ หมื่นสี่พัน ดีไหม ดีสำหรับพนักงานประจำคนไหนนะครับที่รู้ตัวว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากที่จะมีอิสรภาพทางการเงินมีเงินที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับหรือว่าอยากจะออกไปทำตามความฝันของตัวเองก็แนะนำว่าการลงทุนอสังหาเป็นการลงทุนหนึ่งที่สามารถช่วยให้คุณไปถึงเป้าหมายความฝันของคุณได้ไวขึ้นนะครับก็ซีซ่าเนี่ยรับพนักงานประจำที่รายได้ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปนะครับสามารถทักแชทมาปรึกษาได้เลยนะครับก็ยินดีให้คำแนะนำแล้วก็จะมีคอนโดในการปล่อยเช่าสวยๆแบบนี้โดยที่ซีซ่าเป็นคนดูแลทุกขั้นตอนทุกกระบวนการนะครับก็นักลงทุนของเรามีหน้าที่อย่างเดียวคือบริหารเงินที่มีในมือให้ดีนะครับแล้วก็รับเงินทุกเดือนนะจ๊ะ